สุพิศาล หนุน นายก ยึดหลักอาวุโสเลือก รอย นั่งผบ.ตำรวจแต่หากเลือกไม่ได้แนะเลื่อนไปก่อนหรือใช้วิธีรักษาการ วันที่ 27 กันยายน 2566 ที่รัฐสภาพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล กก.ในฐานะอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรมว.คลังในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ที่จะมีการประชุมโดยมีวาระสำคัญเพื่อเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตำรวจ ว่านายกมีอำนาจตามมาตรา 77 ตามพรเรือบใบไม้ตำรวจแห่งชาติโดยเลือกรองผบ.ตำรวจที่มีอาวุโสประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการสืบสวนปราบปรามซึ่งเป็นมาตราที่บังคับให้นายกใช้ดุลยพินิจในฐานะผู้นำองค์กรในการคัดเลือก ส่วนปัจจุบันที่มีเหตุการณ์โอนย้ายถ่ายอำนาจของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจที่เป็นแคนดิเดตผบ.ตำรวจมีการตรวจค้นบ้านและพบว่าลูกน้องมีความเกี่ยวข้องเส้นเงินเว็บพนันออนไลน์ก็เป็นเรื่องประจวบเหมาะแต่ไม่เกินคาดเดาเพระเป็นแคนดิเดตที่คนที่มีการคาดเดาว่านายกจะเสนอวันนี้เร็วที่สุดคือการเลื่อนออกไปแต่หากจะพิจารณาต้องชี้แจงเหตุผลของบุคคลที่เลือกมาและหากให้นิ่งที่สุดคือการเลือกหมายเลขหนึ่งจากคุณลักษณะเฉพาะมองว่าจะไม่มีคลื่นใต้น้ำเชื่อว่าจะเป็นที่ยอมรับของสังคมตำรวจเพราะพรบ.ตำรวจฉบับนี้มุ่งเน้นอาวุโสประสบการณ์ความรู้ ซึ่งแคนดิเดตคนที่หนึ่งมีครบถ้วนแน่นอนแต่คนอื่นๆก็มีอยู่ที่นายกจะชี้แจงเหตุผลอย่างไรซึ่งจะมีคณะกรรมการ6ตำแหน่งจะเป็นตัวชี้จากการนำเสนอวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตรองผบ.ตำรวจ ถ้านำเสนอคนที่มีเหตุผลน้อยที่สุดนายกก็ต้องชี้แจงและฟันธงพลตำรวจตรีสุพิศาล กล่าว เมื่อถามว่าการตั้งผบ.ตำรวจรอบนี้มีข้อแคลงใจเยอะควรต้องเลื่อนการประชุมวันนี้เพื่อเคลียร์ปัญหาก่ออนหรือไม่พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าคงจะมีข้อครหาแต่ดีที่สุดคือชักออกจากบัญชีและพิจารณาแค่3 คนแต่ถ้าไม่ชักออกแล้วต้องการดันต่อก็เลื่อนการพิจารณาออกไปแต่ก็มีความจำเป็นต้องเอาเบอร์1มารักษาการแต่ถ้านายกใช้อำนาจเลือกเบอร์4มารักษาการก็จะมีรักษาการยาวเหยียดไม่ผ่านการประชุมของกตร.มีกระแสคลื่นใต้น้ำแน่นอน เพราะมีการเขียนคำร้องเนื่องจากเบอร์หนึ่งมีสิทธิ์ฟ้องร้องคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการร้องเรียนซึ่งใช้เวลา 30 วันคงรู้ผลแพ้ชนะพลตำรวจตรีสุพิศาล กล่าว เมื่อถามว่าหากมีคลื่นใต้น้ำเป็นไปได้หรือไม่ที่จะได้ผบ.ตำรวจส้มหล่นพลตำรวจตรีสุพิศาลหัวเราะ ก่อนกล่าวว่าก็เป็นไปได้แต่ตามสิทธิ์ก็ถือว่าไม่ได้ส้มหล่น เมื่อถามว่าการที่นายกเป็นพลเรือนจะทำให้ตัดสินใจยากขึ้นหรือไม่พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าเป็นพลเรือนก็ง่ายขึ้นมีความสะดวกถ้าการพิจารณาไม่ไปตามอานัตใคร เมื่อถามว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังมีโอกาสที่จะได้เป็นผบ.ตำรวจในอนาคตหรือไม่พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าถ้ายังอยู่ก็ต้องได้เป็นครั้งหน้าถ้าตั้งใจทำงานไม่มีข้อคอนหาเขาก็ต้องได้แต่แน่นอนว่าต้องมีกระบวนการเตะตัดขาอยู่แล้วเพราะเป็นพวกห่อเหินเดินอากาศได้ เมื่อถามว่ามองว่าสุดท้ายการประชุดวันนี้จะเป็นอย่างไรพลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าตนอ่านเกมว่าดีที่สุดคือเบอร์หนึ่งได้ยึดตามกฎหมายระบบอาวุโสความรู้ความสามารถผ่านงานสืบสวนสอบสวนเบอร์หนึ่งจึงน่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะอาวุโสกว่าคนอื่นๆคลื่นใต้น้ำน้อยสุดหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะอยู่อีกแค่ปีเดียว